頑張ってお前らができるだけ苦しんで死ぬように努力するよ。
Plot Armor Titan ชายผู้มียุครุ่งเรืองแค่หนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่ง ชายผู้แพ้ทุกการต่อสู้แต่ชนะเพียงแค่อย่างเดียวคือกำแพงมาเรีย ชายที่ทั้งแฟนคลับและแอนตี้อยากให้เขาตาย ชายที่ผู้อาจารย์อิซายามะรักเขามากที่สุด ที่พูดมานี่เป็นส่วนหนึ่งของฉายาที่ชาวญี่ปุ่นตั้งให้กับไรเนอร์ บราวน์ตัวละครหลักตัวหนึ่งจากเรื่อง Attack on Titan ที่ช่วงชีวิตของเขาตอนที่อยู่บนเกาะพาราดีก็เป็นทหารรุ่น 104 เช่นเดียวกับตัวเอกเอเลน เยเกอร์ ไรเนอร์นั้นได้รับความไว้วางใจและเชื่อใจจากเพื่อนๆโดยรอบ และทุกคนก็นับถือเขาราวกับเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่ม แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่าจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือเป็นนักรบของมาเลผู้ครอบครองพลังไททันเกราะซึ่งไรเนอร์ก็มาพร้อมกับแอนนี่เบลโทสมาเซลที่เกาะพาราดีตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพื่อจะมาเอาพลังไททันก่อกำเนิดในกำแพงจนเรื่องราวมาถึงปัจจุบันก็อย่างที่เราเห็นกันแล้วว่าไรเนอร์มีสภาพจิตใจที่เลวร้ายจนอยากจะตายอยู่ตลอดเวลาพร้อมทั้งสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา2บุคลิกคือเป็นทั้งนักรบของมาเลและเป็นทหารของเอลเดียและเพราะอะไรล่ะถึงทำให้ไรเนอร์มีสภาพจิตใจที่เลวร้ายขนาดนั้นก็คงจะเพราะเขาได้รับการปลูกฝังสิ่งที่เลวร้ายมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กที่ประเทศมาเลนั้นได้มีการสอนและล้างสมองให้ประชาชนทุกคนเชื่อกันแบบฝังลึกเลยว่าชาวเอลเดียเป็นสายเลือดของปีศาจที่เคยทำเรื่องชั่วร้ายไว้ในอดีตด้วยพลังไททันแถมตัวคุณแม่ของไรเนอร์อย่างคาริน่าบลาวคาริน่านั้นมีความเชื่อและศรัทธาอย่างแรงกล้าเลยว่าชาวเอลเดียเป็นปีศาจร้ายและชาวเอลเดียควรจะเสียสละชีวิตเพื่อคนมาเลมีประโยคนึงที่คาริน่าบอกกับไรเนอร์ว่าเพราะพวกเรามีสายเลือดของปีศาจที่เคยทำเรื่องเลวร้ายไว้ในอดีตถ้าพวกเราไม่ถูกขังไว้จะทำให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะงี้ลูกถึงไม่มีพ่อเพราะพ่อเขาเป็นชาวมาเลยังไงล่ะหรือแม้แต่ตอนที่ไรเนอร์กลับมาพบกับครอบครัวเขาก็เล่าเรื่องที่เกาะให้คนในครอบครัวฟังว่าบนเกาะน่ะมีคนหลากหลายแบบจนกาบิก็ถามว่าหลายแบบที่ว่านี่มีแต่คนชั่วใช่ไหมคาริน่าก็ตัดบทแล้วก็ย้ำว่าใช่มีแต่คนชั่วและพวกเราต่างหากที่เป็นชาวเอลเดียที่ดีพวกเราเป็นคนดีและจากการปลูกฝังเหล่านี้ทำให้ไรเนอร์เองก็เชื่อว่าชาวเอลเดียเป็นปีศาจไม่สมควรมีชีวิตอยู่พร้อมกับตั้งเป้าจะเป็นนักรบของมาเลเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับครอบครัวพร้อมสุขกันทุกคนแต่ทว่าในวันที่ไรเนอร์ได้เป็นนักรบมาเลจริงๆพอไปหาพ่อตัวเองก็โดนไล่กลับมาว่าพวกแกน่ะเป็นปีศาจร้ายชาวเอลเดียจากหลายๆงานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าพวกเด็กๆถ้าพวกเขาไม่ได้รับความรักหรือความชื่นชมอย่างบริสุทธิ์ใจจากพ่อแม่หรือคนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับการทำให้ลูกมีความรู้สึกที่ยอมรับตนเองเพราะคนที่ไม่สามารถยอมรับตนเองหรือให้คุณค่าตัวเองได้พวกเขาจะมีนิสัยที่อ้างอิงจากการเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่นหรือจะกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเมื่อได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆนั่นเองอย่างที่เราเห็นว่าคาริน่าด้วยสภาพชีวิตที่แย่ทำให้เธอแทบไม่เคยให้ความรักบริสุทธิ์แบบแม่ที่ควรจะให้ลูกกับไรเนอร์เลยแถมเธอยังพูดตัดพ้อต่อหน้าไรเนอร์ด้วยซ้ำว่าถ้าไรเนอร์และเธอเกิดมาเป็นชาวมาเลก็คงจะดีกว่านี้ และวัยเด็กของไรเนอร์นั้นนอกจากครอบครัวไม่ให้ความรักแล้ว ตัวไรเนอร์เองก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นๆในกลุ่มนักรบมาเลด้วยกัน ถ้าลองเทียบกับคนอื่นๆอย่างเบลโทสแอนนี่หรือคนอื่นๆเนี่ย skill ของไรเนอร์นั้นด้อยกว่าทำให้เขาก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แถมตอนคัดเลือกนักรบมาเลเขาก็ไม่ได้ถูกเลือกจากความสามารถ แต่เพราะมาเซลต้องการปกป้องน้องชายตัวเอง ก็เลยพูดให้ร้ายน้องชายและทำให้ไรเนอร์ได้รับเลือกแทน ตอนที่ไรเนอร์รู้ความจริงนั้นก็ทำให้เขาเหมือนถูกผลักตกจากเหวเลยทีเดียว เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าไรเนอร์เป็นคนที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เมื่อได้รับการยอมรับจากคนอื่นทำให้เขาภูมิใจคิดว่าได้เป็นนักรบมาเลเพราะความสามารถของตัวเอง และมันคงจะช่วยมาเติมเต็มให้สภาพจิตใจที่ขาดการยอมรับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ จึงทำให้ไรเนอร์ที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถยอมรับตัวเองได้นั้น ยิ่งสร้างปมด้อยว่าเขาด้อยกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆมากขึ้นไปอีก หลังจากที่มาเซลโดนยูมิวกินไปนั้นแอนนี่และเบลโทสตั้งใจจะล้มเลิกภารกิจ แต่สภาพจิตใจของไรเนอร์ที่ต้องการจะเป็นฮีโร่ต้องการได้รับการยอมรับ รวมถึงรู้สึกผิดต่อมาเซลที่ต้องตายเพราะปกป้องเขา จึงทำให้ไรเนอร์ยืนกรานทำภารกิจต่อ อย่างตอนก่อนประกาศสงครามไรเนอร์ก็พูดกับเอเลนว่าเขาต้องการเป็นฮีโร่ต้องการได้รับการยอมรับ และโดยธรรมชาติแล้วคนที่ไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ ต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่นมากๆเนี่ยจะเป็นคนที่มีสภาพจิตใจอ่อนแอเช่นเดียวกับไรเนอร์และหลังจากที่ไรเนอร์ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในกำแพงกับแก๊งเพื่อนๆ104 เป็นเวลา 3 ปี ในช่วงเวลา 3 ปีนั้นน่ะมันก็ทำให้สภาพจิตใจของไรเนอร์ราวกับทหารที่ผ่านสงครามมาแล้วในโลกจริงๆของเราเลยไรเนอร์ที่ไม่รู้อะไรเลยในตอนแรกได้รับการปลูกฝังจากสภาพแวดล้อมทำให้เขาต้องมาทำลายกำแพงและทำให้ผู้คนมากมายบนเกาะต้องตายรวมถึงแม่ของเอเลนด้วยแต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วบนเกาะพาราดีนั้นไรเนอร์ก็ได้รู้จริงๆว่าพวกคนบนเกาะไม่ใช่ปีศาจร้ายเป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเดียวกับตนเองและคนอื่นๆจนทำให้ไรเนอร์รู้สึกผิดที่ต้องฆ่าคนเป็นจำนวนมากและคนในจำนวนนั้นก็มีพวกพ้องตัวเองด้วยแถมยังสูญเสียสิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดจากการศึกษาและปลูกฝังที่มาเลจนทำให้เขาไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดโดยจังหวะที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นตอนที่เขาเดินไปบอกกับเอเลนว่าเขาเป็นไททันเกราะและพูดกับตัวเองทั้งน้ำตาว่าเขาอยู่ที่นี่มานานเกินไปถ้าเขาไม่รู้จักกับพวกเพื่อนๆแล้วก็เขาคงไม่กลายมาเป็นคนครึ่งๆกลางๆแบบนี้และอีกเหตุการณ์หนึ่งในช่วงที่เอเลนเนี่ยกำลังแบกหินไปปิดกำแพงนั้นไรเนอร์ได้คุยกับเบลทูธกันแบบลับๆอะนะจนทำให้มาโคมาได้ยินเข้าไรเนอร์ก็เลยลากคนอื่นๆมาปลดเครื่องเคลื่อนที่3มิติของมาโคจนทำให้เขาถูกไททันกินชีวิตของไรเนอร์บนเกาะนั้นต้องคอยหลอกเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมาเห็นภาพของเพื่อนตายต่อหน้ามันเลยทำให้ถึงขีดสุดของจิตใจตัวเองเคยมีการศึกษาทางจิตวิทยากับทหารที่เคยผ่านสงครามมาพบว่ายิ่งเหมือนกับเรามากเท่าไหร่ยิ่งใกล้เคียงกับเรามากเท่าไหร่คนที่โจมตีจะเริ่มคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนกับเหยื่อมากขึ้นเท่านั้นและก็จะยิ่งทำให้ฆ่าศัตรูยากยิ่งขึ้นหรือพูดอีกอย่างก็คือถ้าเป้าหมายที่คุณจะฆ่าเหมือนคุณมากเท่าไหร่ความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกต่อต้านหลังจากการฆ่าเป้าหมายจะยิ่งรุนแรงขึ้นมากเท่านั้นไรเนอร์ที่ฆ่าชาวเอลเดียที่เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเหมือนกับตัวเองมากมายก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดรวมถึงถูกปลูกฝังมาอย่างหนึ่งแต่พอมาใช้ชีวิตที่นี่ก็ค้นพบความจริงอีกอย่างหนึ่งทำให้สภาพจิตใจของเขาสับสนและไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องหรือไม่และเริ่มรู้สึกถึงบาปอันเลวร้ายที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ ในสงครามจริงๆของโลกเหล่านั้น ผู้คนจำนวนมากถูกบีบบังคับให้ฆ่าและถูกฆ่า จึงทำให้ยังทิ้งรอยแผลไว้ในร่างกายและจิตใจให้แก่ผู้ที่รอดสงครามมา อย่างในสงครามเวียดนาม มีทหารอเมริกันจำนวนหลักหลายแสนคน ที่ยังเกิดอาการ post traumatic stress disorder หรือที่ย่อกันว่า PTSD ที่เกิดสภาวะเครียดจัดหลังจากผ่านสงครามมาสำหรับไรเนอร์นั้น จากความรู้สึกผิดต่อบาปตัวเองที่เป็นนักรบมาเลทำให้เขาค่อยๆลบภาพของการเป็นนักรบมาเลและสร้างอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นทหารของเอลเดีย ในตอนที่ไรเนอร์จับยูมิลและเอเลนมาพักบนต้นไม้ อยู่ดีๆเขาก็พูดราวกับว่าตัวเองยังเป็นทหารเอลเดียอยู่โดยไม่รู้ตัว จนเบลโทสก็บอกว่าพวกเราเป็นนักรบไม่ใช่ทหาร และภาพที่มาโคถูกกินก็ขึ้นมาในหัวของไรเนอร์ จนแม้แต่ยูมิลก็ดูออกว่าสิ่งที่ไรเนอร์ทำมันขัดแย้งกันมากสำหรับสภาพจิตใจของไรเนอร์ดั้งเดิมคงทำให้เขาไม่สามารถฆ่าใครได้แบบสบายๆหรือใจเย็นได้เหมือนแอนนี่ จนกระทั่งการมาเห็นมาโคที่เป็นเพื่อนตายต่อหน้าทำให้เขาทนอะไรไม่ได้อีกต่อไป และค่อยๆสร้างอีกตัวตนหนึ่งออกมา เพื่อที่จะหนีจากความจริง และไม่ให้สภาพจิตใจของตัวเองเลวร้ายมากกว่านี้ มันก็เลยทำให้เขาพูดออกมาว่า
なんでマルコが食われてる。
ทั้งๆที่ไรเนอร์เป็นคนสั่งเพื่อนตัวเองแท้ๆ นั่นเพราะเขากำลังคิดว่าตัวเองเป็นทหารของเอลเดีย และเป็นเพื่อนของมาโคในตอนนั้นนั่นเอง เอาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ไรเนอร์ที่เจ็บปวด แม้แต่เบลโทสและแอนนี่พอได้มาค้นพบความจริงพวกเขาก็รู้สึกแย่ที่ต้องฆ่าพวกพ้องเช่นกัน แต่สำหรับไรเนอร์ที่มีสภาพจิตใจที่แย่เป็นทุนเดิม การที่สูญเสียเป้าหมายของการทำลายชาวเกาะก็ยิ่งสร้างรอยแผลในจิตใจให้ไรเนอร์เข้าไปอีก โดยปกติแล้วคนที่มีรอยแผลในจิตใจมากมายเหมือนไรเนอร์ การที่จะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้นั้น จะต้องเป็นคนที่มีจุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ แต่ไรเนอร์ที่ไม่รู้แล้วว่าจุดประสงค์ในชีวิตของเขาคืออะไร ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูก จึงทำให้จิตใจปั่นป่วน และไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงคิดจะเอาแต่ฆ่าตัวตาย เพราะเขาไม่รู้ความหมายของการมีชีวิตอยู่จะมีไปเพื่ออะไร ก็เลยขอเลือกที่จะตายเพื่อจะหนีจากความรู้สึกผิดแต่เดิมไรเนอร์ก็ไม่ใช่คนที่เป็นแบบทหารที่มีสภาพจิตใจแข็งแกร่งอยู่แล้ว เขาเป็นคนปกติที่รู้สึกโศกเศร้ากับการตายของพรรคพวก และเมื่อสภาพจิตใจทนไม่ได้ ก็ขอเลือกทางที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองสบายก็คือการตายนั่นเอง ไรเนอร์ บราวน์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกเขียนขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม และก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์มากที่สุดตัวหนึ่งในเรื่อง ไรเนอร์แสดงทั้งด้านความแข็งแกร่งและการเป็นที่พึ่งพาได้ให้เราเห็นบนเกาะ และด้านความอ่อนแอโศกเศร้า ที่เราได้เห็นในชีวิตจริงทางฝั่งมาเล แต่ทั้งหมดนั้นไรเนอร์ก็ไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่เป็นตัวเองเลย ถือว่าเป็นผู้ชายที่มีชีวิตที่เลวร้ายที่สุดตัวหนึ่งในเรื่อง และก็หวังว่าในตอนท้ายเขาจะค้นพบความสุขให้แก่ตัวเองได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต